สักพักเดี๋ยวมา แต่ต้องใน Facebook ด้วยเว้ย ลืมวันลืมใน Facebook ว่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สักครู่นะครับผม เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาอีกสักหน่อยแล้วเราก็ไปไล่เรียงกันไปเลย ไปทีละช่องนะครับวันนี้ มวยก็ มีสามสี่ช่องอะ จะไล่เรียงกันไปเลย ไฮไลท์วันนี้เราก็ มวยไทยเจ็ดสีเหมือนเดิม ขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ก่อบาแทนราชครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันไปเรื่อยๆ เอาทีละทีละช่องไปเลย เริ่มจาก เอ่อ มวยดีวิถีไทยก่อน มวยดีวิถีไทยวันนี้ คู่แรก โอดิว โกลเด้นเฮาส์สระแก้วเจอเจอกับเอ เสือภูมิเกียรติเขาน้อย คู่นี้ก็ ชอบไปที่โอดิวนะ ดูว่าโอดิว โอดิวมีศอกสวยๆอ่ะ น่าจะชนะได้นะครับวันนี้ชอบไปที่โอดิวนะครับคู่แรกของมวยดีวิถีไทย คู่สอง เก็บตกเจอปราบธรณีสิงห์คลองสี่ คู่นี้ชอบไปที่ปราบธรณีนะครับ คู่ที่สองของศึกมวยดีวิถีไทย คู่สามก็เด็ดดวงเจอกับเพชรสามารถคู่นี้ผมชอบไปที่เด็ดดวงนะเด็ดดวงเตะขาแรงต่อยต่อยหมัดอันตรายนะครับชอบไปที่เด็ดดวง คู่เอกก็ชอบไปที่ พงศิรินะพงศิริกระดีกระดูกดีกว่า น่าจะเอาชนะสินธรรมไปได้นะครับด้วยกระดูกที่ดีกว่าชกมาร้อยกว่าไฟนะครับสำหรับเจ้า เอ่อพงศิริ ต่อด้วยช่องเจ็ดนะครับช่องเจ็ด บิ๊กบอสเจอกับเอ เพชรดิพล คู่เนี้ย บิ๊กบอสเนี่ยต้นๆนั้นก็อย่าประมาท ถ้าบิ๊กบอสไม่ประมาทบิ๊กบอสกันหมัดได้เนี่ย ก็ดูว่าน่าเชียร์บิ๊กบอสนะ ขอให้บล็อกหมัดให้อยู่ ผ่านยกสองไปก่อนแล้วค่อยเชียร์บิ๊กบอส ผ่านยกสองหรือไปปลายยกสองแล้วค่อยเชียร์บิ๊กบอสดูว่ามันบล็อกหมัดอยู่หรือเปล่า มันบล็อกหมัดได้ก็เสร็จบิ๊กบอสในช่วงปลายๆเหมือนกันเพราะว่า แม่งจับบนดีอะ ไล่แขนดีๆแล้วก็จับแต่บนอย่างเดียวอะมันล็อกเหนียว สำหรับบิ๊กบอสนะมันล็อกเหนียวแน่นนะ ชอบไปที่บิ๊กบอสนะครับคู่แรก แต่ก็ไม่ต้องรีบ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 เล่นไม่ต้องรีบเชียร์สำหรับบิ๊กบอสไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆดูไปก่อน คู่ที่สองพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนี่แม่งแบบ ใครๆมันก็ฟันธงไปที่พยัคฆ์กันนะ กลัวว่าพระป่าจะคว่ำเหมือนกัน แต่ว่าอาวุธมันหลากหลาย พยัคฆ์อาวุธมันหลากหลายดิ เจอกับไอ้ สิงห์เพชรสิงห์เพชรดูว่ามันเดินหน้าคว้าคออย่างเดียวอะแต่มีหมัดนะสำหรับสิงห์เพชรนะ มันก็มีหมัดให้ได้ลุ้นนะนะ แต่ยังดูว่ามันความหลากหลายมันสู้พยัคฆ์ไม่ได้จริงๆอ่ะ มันก็เลยต้องเชียร์พยัคฆ์อ่ะ พยัคฆ์ก็ชอบมากอยู่นี่ชอบมากมันดูมันหลากหลายกว่า คู่รองก่อเต่าแก้มือเพชรมงคล เคยแพ้กันมาที่เวทีภูธรคู่นี้ ก็ ก่อเต่ามันยังดูว่า มันมีลูกทรหดกว่า แล้วก็ มันโดนยุบไปแล้วเนี่ย มันก็ยังเร่งขึ้นมาได้อะเออก่อเต่ามันจะทรงนี้อ่ะ มันจะทรงนี้นะ แต่เขาว่านะเขาว่ากันว่านะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ มีคนเขาบอกว่า ก่อเต่ามันลดน้ำหนักไม่ลง มันจะฟื้นไม่ทันนะ แต่ผมก็ยังชอบไปที่ก่อเต่านะ สวนกระแสไปเลย เออ สวนกระแสแม่งไปเลย ไม่รู้ไอ้พวกปล่อยข่าวปลอมมันปล่อยข่าวปลอมเปล่าไม่รู้นะ เออไม่รู้ว่าจริงข่าวจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมก็ยังชอบไปที่ก่อเต่าอะดูว่ามันมีให้เราได้ลุ้นอะ <coughs> มวยมันโดนยุบไปแล้วมันยังเร่งขึ้นได้มันมันมันชกอย่างนี้หลายไฟต์แล้วก่อเต่ามันมีสไตล์ที่ว่า มันมีหลายก๊อกมวยมีหลายก๊อกมันก็น่าลุ้นตรงนี้แหละ มันมีก๊อกสองก๊อกสามให้เราได้ลุ้นอะ สำหรับก่อเต่านะก็ยังอยากเชียร์ไปที่ก่อเต่าเหมือนเดิม สำหรับรองกูเอกวันนี้นะ ดูว่าก่อเต่ามันให้ มีลูกฮึดให้เราได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่ง เวลามันโดนยุบไปแล้วอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบเชียร์ไปแล้วไม่เสียดายอ่ะ อืม ก็ชอบไปที่ก่อเต่า ส่วนกูเอกราชเดชเจอโปเย คู่เนี้ยเทียบเอ่อร่างกายกันแล้วเนี่ย วัดส่วนสูงวัดสรีระกันแล้วเนี่ย ไอ้ราชเดชมันสูงกว่านิดเดียว มันลอยกว่านิดนึงมันสูงกว่านิดนึง มันลอยลอยกว่านิดนึงสูงกว่านิดนึงแต่ว่าช่วงชกมันเลยดูดีกว่าไง อาวุธยาวๆสาดแข้งกันไปเนี่ย ช่วงชก ไอ้ช่วงแขนช่วงขาดูมันยาวกว่าหน่อยอ่ะ มันสาดแข้งเข้าไปแล้วหวดเข้าไปเต็มๆเนี่ย เออดูว่ามันมีน้ำหนักกว่าว่ะ ถ้าเทียบกันฟอร์มมันไปแล้วเนี่ย ก็เลยชอบไปที่ราชเดชนะกูเองนะ ดูว่าราชเดชแม่งแบบ เออ เป็นทีเด็ดผมเลยวันเนี้ยพิเศษติดดาวเลยเลยนะวันนี้พระสำหรับราชเดช ดูว่ามัน เดินได้ถอยเป็นด้วย เวลาเดินมันก็ทำคะแนนได้ เวลาถอยมันก็น่าเชื่อถือ เวลาถอยออกอาวุธเนี่ยเอ้ยถอยตั้งรับเนี่ย มันก็ยังรู้ว่าน่าเชื่อถือมันยังรู้ว่าตั้งรับอยู่อ่ะ มันเดินได้มันถอยเป็นแล้วมันมีกำลังใจที่ดีด้วย มัน เพื่อนร่วมค่ายเพิ่งชนะมาสัปดาห์ก่อนสำหรับไอ้ ไอ้โยคีรีอ่ะ อยู่ในช่วงที่เออค่ายนี้เขาน่าเชื่อถืออยู่นะ ผมว่าแม่งน่าจะชนะได้วันนี้ราชเดชแล้วนานๆชกช่องเจ็ดทีนะมันต้องโชว์เต็มที่อยู่แล้ว ผมมองว่าราชเดชนี่น่าเป็นทีเด็ดผมได้วันนี้ ชอบราชเดชครับสำหรับคู่เอกช่องเจ็ดช่องเจ็ดก็ บิ๊กบอส พยัคฆ์ ชอบมาก กอเตาราชเดชชอบมากๆประมาณนี้ ต่อด้วยเอ่อ ท่อน้ำไทย ศึกท่อน้ำไทยไปกันต่อ ต่อที่ศึกท่อน้ำไทยอีกรายการหนึ่ง ท่อน้ำไทยคู่แรกก็ยอดเพชรเจอกับไทยและเล็กสอรุ่งศักดิ์คู่นี้ชอบไทยและเล็กนะ ชอบไทยและเล็กแม่งแบบ มันผ่านวันมาแล้วอ่ะมันผ่านวันลุมพินีมาแล้วอย่างน้อยร่างกายมันต้องดีระดับหนึ่งอ่ะ สำหรับคู่นี้ชอบไปที่ เอ่อไทยและเล็กสอรุ่งศักดิ์ชอบมากๆดูว่าผ่านวันมาแล้วแล้วก็ร่างกายมันต้องดีระดับระดับหนึ่งแล้วก็หมัดมันก็ต้องดีด้วยมันต้องมีหมัดมา มาเสริมอ่ะเพราะว่า เหมือนได้ชกวันลุมพินีเหมือนมันได้อัปเกรด ได้อัปเกรดไปแล้วระดับหนึ่งอ่ะ ได้รับอะไรรับอัปเกรดร่างกายขึ้นไประดับหนึ่งแล้วก็ อัปอัปเดตหมัดขึ้นไปเนี่ยมันจะทำให้ ผมดูว่ามันมันดีกว่าตรงนี้แหละเพราะมันผ่านวุ้นวันลุมพินีมาแล้วนี่แหละก็เลยดูน่าเชียร์ สำหรับเจ้าไทยแลนด์เล็กชอบมากๆคู่แรก เพชรหาดวอนเจอกับโปเต้กอการโลกในคู่ที่สอง คู่นี้ผมชอบไปที่ เพชรหาดวอนนะเพชรหาดวอนดูว่า มันครบเครื่องดีแล้วก็ ชื่อเก่ามันชื่อเพชรเขาค้อ เออมันก็ดูว่ามันน่าจะผ่านได้อะ ทรงมวยมันนี่ดีอะ สำหรับเจ้า เพชรหาดวอน ในคู่ที่สองนะ คู่ที่สามขุนพล ขุนพลเจอกับไอ้ท็อปกันคู่นี้ชอบท็อปกันนะ เออท็อปกันมัน มันนี่ดี มันบู๊ดีบู๊ดูดันกว่า สำหรับคู่เนี้ยชอบไปที่ท็อปกัน เดี๋ยวช่องเจ็ดใครมาไม่ทันเดี๋ยวผมไล่เรียงให้ทีหลังนะ ไอ้ สำหรับทองลำไทยผมชอบไปที่คู่ที่สามผมชอบไปที่ท็อปกัน คู่เอกชอบไปที่แสนบริษนะ มันทรงมันได้ อาวุธมันครบเครื่อง และเร็วด้วย เออ ก็ชอบไปที่แสนบริษอีกคนหนึ่งสำหรับ คู่ที่ไออีกหนึ่งรายการท่อน้ำไทย ประมาณนี้ แสนบริษ ท็อปกัน เพชรหาดวอนไทยและเล็กชอบมาก ช่องเจ็ด บิ๊กบอส พยัคฆ์ชอบมากแล้วก็ชอบเกาะเตา แล้วก็ราชเดชดูว่าราชเดชมัน ทีเด็ดประจำรายการผมเลยวันนี้ราชเดชผมชอบมากๆเลยวันนี้ ดูว่าช่วงช่วงช่วงมันยาวกว่าหน่อยนึง มันน่าจะอาวุธ หนักแรงกว่าเออ ชอบไปที่ราชเดชทีเด็ดประจำรายการผมเลยนะวันนี้นะ แล้วก็เอ่อ มวยดีวิถีไทยก็ โอดิว ชอบศอกโอดิวอ่ะ ชอบศอกมันดุดันดีศอกศอกมันสวยอะโอดิว แล้วก็ เก็บตกเจอปราบธรณี ชอบปราบธรณีคนหนึ่งปราบธรณี ปราบธรณีจัดไปครับ ปราบธรณีก็ ชอบมากๆงานปราบธรณี แล้วก็เด็ดดวง เพชรสามารถคู่นี้ผมชอบเด็ดดวงนะ เออมีลูกเตะขา สวยๆ น่าจะชนะไปได้ แล้วก็พงศิริกระดูกดีกว่าชกมาร้อยกว่าไฟ ชกมาร้อยกว่าไฟนะกระดูกดีมากนะ ชกระดับแสนซนเอราวัณน่ะเออ เผื่อคนที่ไม่รู้นะ ฟอร์มของไอ้พงศิริมันชกมาร้อยกว่าไฟนะ และกระดูกมวยมันชกระดับแสนซนเอราวัณน่ะถือว่าโอเคอะเก๋าว่าตัว น่าจะผ่านไปได้น่าจะชนะได้ น่าจะชนะศีลธรรมไปได้ศีลธรรมดูว่ากระดูกมวยยังเป็นรองแต่ร่างกายมันก็โอเคกว่ามันสดกว่า แต่ชกมาน้อยกว่ามันชกแค่หกสิบกว่าไฟเอง ก็ดูว่ากระดูกมวยน่าจะเป็นรองไอ้ ไอ้พงศิริ พงศิริเนี่ยพงอ่า จัดพงศิริไปเป็น ทีเด็ดประจำรายการไปเลยปะ พงศิริจัดไป พงศิริทีเด็ดประจำรายการไปเลย ประมาณนี้มวยที่ชอบสัปดาห์นี้นะ ประมาณนี้ แต่มวยสเต็ปทั้ง รวบรวมมวยสเต็ปทั้งสามช่องเลยเอ๊ะไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันยังกด มวยแบบสเต็ปต่างช่องได้หรือเปล่านะคนละแบบคนละช่องแล้วมารวมไปสเต็ปเดียวกันน่ะไม่รู้มันจะกดได้อยู่หรือเปล่านะถ้ากดได้ก็จัดไปก็ พงศิริ เอาสเต็ปนะเอามวยสเต็ปนะ พงศิริ ราชเดช เอาสเต็ปสามเลือกเลือกช่องละตัวพงศิริพงศิริ ราชเดช ไทยแลนด์เล็ก จัดไปสเต็ปสามเผื่อแตก เผื่อสเต็ปแตกประมาณนี้มวยที่ชอบ มวยที่ชอบเป็นช่องช่องไปประมาณนี้สามตัวแต่ละช่อง ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ต่อใน Facebook อีกหน่อย แล้วมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าใน Facebook นะเอ้ยใน YouTube นะครับผม หรือมีอะไร อยากพูดคุยเป็น อยากพูดคุยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ พูดคุยกันก่อนปิดไลฟ์ทีสำหรับช่องเจ็ดนะ ช่องเจ็ดก็บิ๊กบอส เอาแบบเจาะลึกช่องเจ็ดเลยอะ คู่แรกบิ๊กบอส บิ๊กบอสทำไมถึงน่าเชียร์บิ๊กบอสเพราะว่า ขอให้บล็อกหมัดได้ สามสี่เดี๋ยวแม่งมีลุ้น เออ แต่ไม่ต้องรีบเล่นสำหรับบิ๊กบอสใครจะเชียร์บิ๊กบอสไม่ต้องรีบเล่นให้ผ่านไปปลายยกสองไปก่อนแล้วก็ เชียร์บิ๊กบอสไป สำหรับคู่แรกคู่สองพยัคฆ์ไอ้เหี้ยคู่นี้แม่งกลัวกลัวผ้าป่าคว่ำมากๆเลยเนี่ยคู่เนี้ย กลัวผ้าป่าจะคว่ำมาเพราะหลายๆคนมันก็ฟันธงไปที่พยัคฆ์กันนะ แต่มัน ก็น่าเชียร์แหละเพราะว่ามัน อาวุธมันหลากหลายดีอะพยัคฆ์อะ หลากหลายดีวงนอกดี วงในได้ วงในก็มีเหลี่ยมเข่าด้วยนะมีเหลี่ยมตัวด้วยนะ มีเหลี่ยมตัวเหลี่ยมเข่าหักล้ม สวยๆอะ แต่มันก็ หายไปนานพอสมควรแต่ก็ยังน่าเชียร์ ตรงที่อาวุธมวยหลากหลายหลากหลายกว่านี่แหละ แล้วก็ก่อเต่าเจอกับเอ เพชรมงคลคู่นี้แม่งเขาว่าข่าวข่าวไม่ค่อยดีเขาว่าก่อเต่ารถเยอะ ฟื้นไม่ทันไม่รู้ข่าวจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ขนาดนั้นนะนะ อืม แต่ก็ยังชอบที่ก่อเต่าดูว่ามันมีลุ้นดีอ่ะ มันมีฮึดอ่ะมวยมันมีฮึดมัน มีฮึด ปลายๆมีก๊อกสองก๊อกสามให้เราได้ลุ้นอ่ะ สำหรับก่อเต่าถึงมันจะ ลดน้ำหนักไม่ลงหรืออะไรก็จริงแต่ยังรู้ว่า มันมีก๊อกสองก๊อกสามให้เราได้ลุ้นนะนะสำหรับก่อเต่านะ แต่ก็ชอบไม่มากเท่าไหร่มันเล็กกว่าด้วย เล็กกว่าด้วยแล้วก็ ข่าวไม่ค่อยดีด้วยนะแต่ว่าไม่รู้ข่าวจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ชอบก่อเต่าแหละ ผมกระแสแม่งไปเลย เออ ดูว่ามันมีลุ้นให้เราได้ลุ้นไปปลายได้ มีก๊อกสองก๊อกสามให้เราลุ้นมันน่าจะมาแจ้งเกิดได้แล้ว มันก็โหมวย ขวัญใจเจ็ดสีทันทีมันต้องมาเต็มที่อยู่แล้ว สำหรับก่อเต่าก็ชอบไปที่ก่อเต่านะ แล้วก็คู่เอกก็ชอบราชเดชชอบมากๆราชเดชนี่ชอบมากๆชอบมากเลยวันนี้ราชเดชไม่รู้เป็นไร ดูว่าลำมันหนักกว่าลำลำอาวุธลำแข้งลำอะไรมันจะหนักกว่า สำหรับเจ้าราชราชเดชนะ สำหรับราชเดชวันนี้ผมชอบมากนะ ที่เด็ดประจำรายการเลยสำหรับผมวันนี้ราชเดช วันนี้ชอบช่องเจ็ดก็ประมาณนี้แหละ ราชเดชเนี่ยเด็ดประจำรายการเลย ไอ้พยัคฆ์เนี่ยยังไม่ชอบเท่าราชเดชนะ ราชเดชเนี่ยผมชอบมากเลยวันนี้ ไม่รู้ว่าเลทเป็นยังไงผมไม่อยากดูเลทเท่าไหร่ วิเคราะห์ไปตามฟอร์มที่เรา ชอบมาแหละ ก็น่าจะประมาณเนี้ยไอ้คู่อื่นๆเดี๋ยวจบไลฟ์เราไป ไลฟ์มวยรายการอื่นเดี๋ยวไปจบจบไลฟ์เราค่อยไปดูย้อนหลังก็ได้นะ เลื่อนดูย้อนหลังได้ผมชอบใครบ้างนะแต่ช่องเจ็ดก็จะฟันธงประมาณนี้แหละ บิ๊กบอส พยัคฆ์ เกาะเต่าแดงยกมุมอ่ะเออแดงยกมุม แดงยกมุมไปเลยวันนี้ช่องเจ็ด แต่ชอบมากที่สุดเลยคือราชเดช ลองมาก็พยัคฆ์อ่ะสองตัวนี้ที่ชอบมาก ประมาณนี้ อืม ก็ชอบแดงยกมุมมาแหละว่าง่ายแต่ยากมากนะมวยแต่มันจะมวยจะชนะแดงทั้งหมดเลยนะมันเป็นไปได้ยากอยู่ แต่มันก็ น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน อืม ก็ประมาณนี้แหละพยายามจะมาทุกๆสัปดาห์นะผมหายไปนานแล้วแหละถ้าใครไปดูในคลิปที่ผมลงคลิปวิจารณ์มวยไว้ก่อนเก่าๆแต่ก่อนอ่ะมันก็เข้าทุกสัปดาห์นะมวยไทยเจ็ดสีนะ มวยไทยเจ็ดสีผมพลาดยากอยู่นะ อืมเข้า คลิปเก่าๆมันเข้าหลายคู่อยู่นะเข้าแทบทุกคู่เลยนะพูดคุยกันไปไอ้เรื่องทีเด็ดมันไม่มีใครรู้จริงหรอก มันถ้ารู้จริงขน ขนปี๊บไปใส่แล้ว มันไม่มาไลฟ์สดบอกกันหรอกแต่ว่าที่มาไลฟ์สดพูดคุยกันเนี่ยคือเรามาพูดพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะความคิดเห็นกันไป พูดคุยกันไปนั่นแหละ อืมตามที่เราชอบดูประกอบ ฟังข้อมูลไปเพื่อประกอบการตัดสินใจ เอ่อ ฟังข้อมูลไปเพื่อประกอบการตัดสินใจของเรา เราแบบไอ้ผมจะไป บังคับให้ไปเล่น บังคับใครไม่ได้หรอกแต่ว่า ถ้าชอบก็ตามผมอะว่าง่ายเออ ถ้าชอบตามผมก็ตาม ถ้าไม่ชอบก็ฟังข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจแล้วก็เราไปเลือกมวยที่ชอบกันอีกทีนึงด้วยตัวเองอีกทีนึง มันต้องดูด้วยดูมวยประกอบไปด้วยเชียร์ไปด้วยเนี่ย มันจะดีกว่า อันนี้เราฟังข้อมูลไปเป็นเบื้องต้นไว้ แต่ว่า ไอ ไอดูดูไปดูไปเล่นไปจะดีกว่าเยอะ มันจะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายกว่านี้อันนี้เราก็ พูดคุยกันไปตามฟอร์มมวยก่อนก่อนชกอะมวยชอบก่อนชกอะไรประมาณนี้ ถ้าเราดูไปเล่นไปมันจะออกมาอีกรูปแบบนึง เออถ้าแบบ ดูไปแล้วเนี่ยมันอาจจะ มวยที่เราชอบเราอาจจะไม่ชอบก็ได้เออ มาประมาณนี้ดูไปเล่นไปดีที่สุดแต่นี้เราเป็นข้อมูลเบื้องต้น สำหรับ ไปเชียร์กัน เอ่อ ข้อมูลเบื้องต้นเออเพื่อประกอบการตัดสินใจอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาทุกๆสัปดาห์นะครับ มาไลฟ์ YouTube ทุกสัปดาห์เมื่อกี้ผมไปไลฟ์บ้านดำมาไปไลฟ์ใน TikTok มาคนดูเยอะอยู่ แต่พอดีเผอิญว่างไง เห็นใน YouTube มันไม่ค่อยได้ไลฟ์ไม่ค่อยได้ไลฟ์ เดี๋ยวกลัวคนจะลืม ผมก็จะมาไลฟ์ทุกๆสัปดาห์แหละประมาณนี้มวยที่ชอบ บิ๊กบอสพยัคฆ์ ชอบมาก กอเตา ราชเดชชอบมากที่สุดมวยที่ชอบวันนี้นะครับ ช่องเจ็ดไอชอบมวยชอบช่องอื่นๆก็ บอกไปแล้วแหละไปเลื่อนดูทีหลังได้นะครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพอก่อนเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสมาใหม่ ดูมวยให้สนุก มีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมสวัสดีครับ